รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงประกอบความเพียรในการหลีกเร้นเถิด เธอผู้หลีกเร้น ย่อมรู้ได้ตามที่เป็นจริง ซึ่งความจริงอันประเสริฐว่า นี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้
บอกเล่าข่าวธรรม เนื่องในวันแม่แห่งชาติปีนี้ สายการบินอินดิโก้ประเทศอินเดีย ร่วมกับรายการชีวิตไม่สิ้นหวัง ขอร่วมทำความดี จัดโครงการส่งพระภิกษุสงฆ์ที่ขาดโอกาส ไปแสวงบุญตามรอยพระศาสดาที่ประเทศอินเดีย พระภิกษุสงฆ์ที่สนใจเข้าร่วมโครงการนี้ กรุณาเขียนความจำนงและรายละเอียดเกี่ยวกับตัวท่าน พร้อมทั้งเสนอโครงการ กลับมาแล้วจะทำประโยชน์ต่อไปอย่างไร ส่งรายละเอียดและโครงการมาที่รายการชีวิตไม่สิ้นหวัง เลขที่สี่ ซอยนวมินทร์เจ็ดสิบสี่ แยก สามขีดเก้าขีดสอง ถนนนวมินทร์ เขตคันนายาว กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสามศูนย์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ห้า แปด สาม สาม หก เก้า ฝากข่าวประชาสัมพันธ์และกิจกรรมทางธรรมได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สอง ศูนย์
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังของเราจะพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมวัดป่าดอนหายโศก อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีค่ะ เมืองอีสาน แผ่นดินอีสานที่มีพระ ที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็ประสบความสำเร็จเยอะมาก ที่วัดป่าดอนหายโศกนี้นะคะ มีสิ่งแวดล้อมที่เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมเป็นอย่างยิ่งค่ะ เราไปชมรอบๆวัดและกิจกรรมด้วยกันเลยค่ะ
พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะทรงกล่าวว่า ความทุกข์ทั้งมวลมีมูลรากมาจากตัณหา อุปทาน ความทะยานอยาก ดิ้นรน และความยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นเรา เป็นของเรา รวมถึงความเพลินใจในอารมณ์ต่างๆ สิ่งที่เข้าไปก่อเกี่ยวยึดถือไว้ โดยความเป็นตน เป็นของตน ที่จะไม่ก่อทุกข์ ก่อโทษให้นั้นเป็นไม่มี หาไม่ได้ในโลกนี้ เมื่อยังไม่รู้ความจริงข้อนี้ เราผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ก็ยังต้องเวียนว่ายอยู่ในกระแสแห่งทุกข์นี้อยู่ร่ำไป การปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาเป็นวิธีการทำให้จิตบริสุทธิ์ ฝึกจิตให้สงบ ตั้งมั่นอ่อนโยน ควรแก่การงานในการชำระกิเลส อันเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ การปฏิบัติสมาธิวิปัสสนานั้น สามารถทำได้ทุกสถานที่ ทุกอิริยาบถ โดยต่อเนื่อง และผู้ปฏิบัติควรหาเวลาในการหลีกเร้น เพื่อให้ผลแห่งการปฏิบัติก้าวหน้ายิ่งขึ้นวัดป่าดอนหายโศก จังหวัดอุดรธานี เป็นสถานที่ที่เปิดให้คนทั่วไปได้เข้ามาหลีกเร้นปฏิบัติ หลักสูตรจากพุทธโอษฐ์ โดยในหลักสูตรผู้ปฏิบัติจะได้ฟัง ได้เห็นและได้ประสบกับสิ่งที่เป็นพุทธวจนะล้วนๆ ตลอดระยะเวลาการปฏิบัติ เจ็ด วันเต็ม โดยผู้หลีกเร้นต้องพักอาศัยอยู่ในบริเวณวัด และอยู่ปฏิบัติเต็มหลักสูตร เจ็ด วันเท่านั้นค่ะ
ตั้งใจว่าจะให้ญาติโยมได้ประโยชน์ที่สุด เจ็ดวันนี้ก็ให้อยู่ไม่ต้องไปธุระอะไรที่ไหน ให้เข้ามาปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ เดินจงกรม ฝึกอยู่ตลอด แต่ว่าหนักมาก ถ้าคนไม่สนใจจริงๆแล้ว หนีกลางคันเลย เออไม่ไม่อยู่หรอก เออ แต่ที่คนที่มาปฏิบัติได้ไม่ท้อไม่ถอยนี่แสดงว่าคนตั้งใจจริงแล้วนะ คนจะเอาจริงแล้ว เข้าใจนั่นนี่ดีแล้วก็ โอ้เข้ามา ปฏิบัติกันอย่างเต็มที่แล้วไม่หนีแล้วสู้ตายเลย อ่า
สถานที่พักภายในบริเวณวัดป่าดอนหายโศก แบ่งเป็นเขตชายหญิง ที่พักอาศัยเป็นกุฏิแบบที่พักกรรมฐาน โดยบางส่วนเป็นเสนาสนะป่าที่เอื้ออำนวยต่อการปฏิบัติ มีทางเดินจงกรมสำหรับผู้หลีกเร้นค่ะ
สร้างเสนาสนะอันสงัดไว้ให้ บุคคลที่ต้องการมาเสพเสนาสนะอันสงัดเนี่ยจะได้ขูดเกลากิเลส นะกิเลสพอมันเกิดขึ้นมาในจิตเนี่ยมันจะกินจิตเรากัดจิตเราให้เรา ไม่สบายเราต้องขูดออกพระพุทธเจ้าใช้กิริยาเรียกว่าเผาขูด ขูดเกลา เคาะออกนะปาดออกลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นเราก็สร้างคือพัฒนาไปเรื่อยๆตอนแรกก็เป็นซุ้มริมสระธรรมดา นะเป็นซุ้มริมสระธรรมดาแล้วก็ ฝนตกเราแรกเอาผ้าคลุม นะเอาผ้าคลุมเอาไว้พอฝนตกเนี่ยมันก็สาด ก็เลยเอาฝามาภาษาอีสานก็ใช้คำว่าแอมก็คือว่าบุผนังขึ้น ที่พักแบบเนี้ยนี่คือสำหรับโซนผู้ชาย นะสระนี้ขุดมาตั้งแต่สมัยสิบปีหลังจากที่เริ่มสร้างวัด ขุดสระเพื่อที่จะเก็บน้ำไว้ สำหรับใช้ในวัดนะเมื่อก่อนเราก็ใช้น้ำนี้อาบใช้น้ำนี้อาบใช้น้ำนี้ล้างจานอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นน้ำบาดาลที่บ่อขุดใหม่ เดือนตุลาปีที่แล้วที่จะเพิ่มขึ้นก็จะมี กุฏิแปดเหลี่ยมนี้แล้วก็กุฏิดาวเทียม ก็คือไม้กระดานแผ่นเดียวขนาดเมตรสองเมตรคูณสองเมตรสี่สิบคูณเมตรยี่สิบ แล้วก็ยกไปไหนมาไหนได้ ด้วยคนสี่คน การที่พระพุทธเจ้าเคยบอกว่าถ้าเราดำรงตนอยู่ในความลำบากแล้ว ปรากฏว่ากุศลธรรมเจริญก็ให้ดำรงตนอยู่ในความลำบาก เปรียบเสมือนกับเวลาเรา มีลูกศรที่มันงอมันไม่ตรงเนี่ยช่างศรเขาก็ต้องเอาลูกศรเนี่ยไปลนไฟแล้วก็ดัดลนไฟแล้วก็ดัดจนตรงจนใช้งานได้ ถ้าจิตของเราได้รับการฝึกนะ ว่าอยู่ที่ ไม่สบายเราก็เป็นสุขได้อยู่ที่สบายเราก็เป็นสุขได้นี่แหละดี เหมือนกับลูกศรที่ ตรงแล้วใช้งานได้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องลนต้องดัดอีกต่อไปเพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกจิตของเรานะคุณอยู่อย่างนี้คุณก็อยู่ได้อยู่ห้องแอร์คุณก็อยู่ได้อยู่โรงแรมห้าดาวคุณก็อยู่ได้อยู่ตามป่าตามเขาคุณก็อยู่ได้อันนี้ถึงจะดี อันนี้ก็เป็นอาคารสำนักงานที่ใช้ในการบันทึกเสียง เพราะเดี๋ยวนี้มีรายการวิทยุทั้งทาง สถานีวิทยุกระจายเสียงประเทศไทยแล้วก็ทาง คลื่นครอบครัวข่าวก็จะอาศัยอาคารหลังนี้แหละบันทึกเสียง แล้วก็ทำเกี่ยวกับเรื่องเว็บไซต์อะไรต่างๆตอบคำถามก็ที่นี่หมด ที่นี่ก็เป็น เรือนรับรองของฝ่ายหญิงที่สร้างเพิ่มเติมขึ้นมา อาคารหลังหนึ่งนี่ก็จะอยู่ได้ สี่ห้า คนคนละห้องห้องละคน แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ในตัว เพิ่งมาปฏิบัติใหม่ๆยังไม่คุ้นเคยกับการอยู่เสนาสนะป่าเราก็จะจับให้เขามาอยู่ที่นี่ก็จะมีอาคารแบบนี้อยู่ทั้งหมดสี่หลัง คือบางคนอยู่เมืองมาตลอดเนี่ย แล้วไม่ได้เคยมาอยู่คนเดียวอยู่กลางป่าเงี้ยก็จะไม่คุ้นเคย นะก็ต้องมาอยู่ที่แบบนี้ ก็ยังอยู่ในป่าอยู่แต่ก็ มีเพื่อนอยู่ด้วยมันก็ค่อนข้างสบายใจนิดนึง กุฏิกรรมฐานเรียกว่ากุฏิกรรมฐาน เป็นที่ที่สำหรับ ผู้หญิงอยู่ได้นะผู้หญิงที่ คุ้นเคยหรือว่าต้องการความหลีกเร้นที่เพิ่มขึ้นไปเราก็จะให้อยู่เดี่ยวเลย เราก็จะมีกุฏิแบบนี้ประมาณสิบกว่าหลังนะใครที่ต้องการความหลีกเร้นยิ่งขึ้นไปก็อยู่กุฏิกรรมฐาน นะเป็นเรือนไม้ชั้นเดียวมีห้องเดียวห้องน้ำอยู่ข้างนอก แล้วก็ เป็นเรือนว่างเลยพระพุทธเจ้าบอกอยู่โคนไม้อยู่เรือนว่างก็นี่แหละ โคนไม้เรือนว่างเลยจริงๆอันนี้ก็เป็นเสนาสนะที่เราจัดไว้ให้สำหรับฝ่ายหญิง นะมีเรือนรับรองที่เป็นลักษณะของบังกะโลก็มี เป็นเรือนกุฏิ กรรมฐานอยู่คนเดียวก็มี นะผู้หลีกเร้นที่มาปฏิบัติที่วัดป่าดอนหายโศกเนี่ย จะได้ ฝึกจิตในลักษณะนี้นะอย่างน้อยเขาอยู่เจ็ดวันอยู่สิบวันเนี่ย ได้อยู่ในสภาพที่ ได้เราได้จัดไว้ให้ให้เป็นเสนาสนะอันสงัดหลีกเร้นอยู่เนี่ย ได้ฝึกทำจิตในรูปแบบต่างๆจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่มาหลีกเร้นปฏิบัติมาก
สำหรับหลักสูตรปฏิบัติสมาธิภาวนาหลีกเร้นปฏิบัติหลักสูตรจากพุทธโอษฐ์จัดขึ้นเป็นประจำทุกเดือนท่านผู้ใดสนใจก็สามารถสมัครและติดต่อมาได้ที่วัดป่าดอนหายโศก มาฝึกปฏิบัติให้เป็นคนที่อยู่ง่ายกินง่ายให้ตัดกิเลสสุขออกไปจากใจกันเสียบ้างนะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า แปด แปด หก เก้า ศูนย์ ค่ะ
อยากจะเชิญชวนผู้ที่สนใจที่อยากจะมาปฏิบัติหลีกเร้นวิปัสสนาที่วัดป่าดอนหายโศกนะคะ ยินดีอยากจะเชิญชวนทุกท่านให้มาร่วมหาความสุขที่เกิดแต่ภายใน ที่นี่จะจัดอบรมทุกเดือน ก็อยากจะให้มาปล่อยทุกข์ที่วัดป่าดอนหายโศก แล้วเอาความสุขที่เป็นสุข ของพระพุทธเจ้าที่ทรงตรัสสอนเราไว้นั้นกลับไปประกอบอาชีพการงานให้มีความสุขสงบทั้งจิตใจและครอบครัว
เป็นยังไงคะท่านผู้ชม บรรยากาศของวัดเงียบสงบ แล้วก็เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมไหมคะ ที่สำคัญนั้นที่วัดแห่งนี้จะมีผู้มาปฏิบัติธรรมในคราวละมากๆนะคะ โดยเฉพาะมีคนที่อายุน้อย คนรุ่นใหม่มาปฏิบัติธรรมที่นี่กันเยอะค่ะ จะเห็นได้ว่าธรรมะนั้นไม่ใช่เรื่องล้าสมัยนะคะ สำหรับพรุ่งนี้เราจะติดตาม เรื่องของวัดป่าดอนหายโศกกันอีก แล้วก็พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศที่สงบกันที่นี่พร้อมกันอีกค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ